งานนะครับผมวันนี้ HINO VICTOR 344 นะครับ ตีคอหอนนะครับผมคอเดิมโป่งเดิม 100% นะครับ ความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ปกตินะครับ ก็อันนี้ยกชุดหม้อพักออกนะครับ แล้วใส่เป็นหน้าแปลนนะครับ ของเดิมจะเป็นสวมนะครับ ซึ่ง ผมมองว่านานๆไปมันจะผุนะครับ ตรงที่ปอกสวมนะครับ เวลาน้ำขังหรืออะไรนะครับ มันก็จะทำให้แป๊บผุนะครับ ผมก็เลยตัดไม่ตัดนะครับ ใส่เป็นชุดหน้าแปลนให้นะครับ3 นิ้วครึ่งนะครับ เพราะว่าคอเดิมมัน3 นิ้วครึ่งนะครับ ก็ถ้าอยากจะเดินคอใหม่ใส่ข้ออ่อน คือเดิมๆฮีโน่ไม่มีข้ออ่อนอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยากจะใส่ข้ออ่อนผมแนะนำให้มาเดินเป็น4 นิ้วนะครับเราใส่ข้ออ่อนสปริงช่วยยืดอายุการใช้งานนะครับ ได้นานครับหนึ่งนะครับ ข้ออ่อนสปริงมีผลดีคือหนึ่งท่อไม่สั่นนะครับ สองน็อตไม่ขาดไม่คายนะครับ สามเขาไอเสียก็ไม่แตกนะครับ อันนี้ก็ยกเป็นชุดหน้าแปลนใส่ให้นะครับหม้อก๋วยเตี๋ยว8 นิ้วเรียง7นะครับ304แท้อย่างหนานะครับ นี่ครับเติมลวดทุกรอยเชื่อมนะครับ งานผมนี่100 โลนั่งสบายนะครับ เดี๋ยวไปดูในรูปนะครับ มันจะมีรูปขึ้นให้อยู่ในคลิปนะครับ รูปที่ผมนั่งนะครับ อันนี้หูยึดอะไรเรียบร้อยครบนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงกันนะครับ